สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณเข็มธนวัฒน์
ชูชาติวงศ์สกุล
ชูชาติวงศ์สกุล
อ่า
นะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเมืองเนี่ยคุณเข็มธนวัฒน์เนี่ย มีบทบาทยังไงทางด้านการเมือง และมีการดำเนินการยังไงทางเกี่ยวกับเรื่องการเมือง
ก็ ครับตอนนี้โดยส่วนตัวนะก็ ดำเนินการขับเคลื่อนทางการเมืองอย่างต่อเนื่องมาตลอดลงพื้นที่เหนือกลางอีสานใต้อะนะ
ครับ
แต่ว่าถ้าโดยส่วนรวมผมก็เป็นกรรมการบริหารพรรค
พรรคอะไรครับ
คือพรรคพลังธรรมใหม่
เป็นกรรมการบริหารพรรคพลังธรรมใหม่
นะครับ ครับก็ อดีตก็เป็นรองหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่โดย
เป็นรองหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่
และก็
แล้วก็เป็นกรรมการปัจจุบันนี้ยังเป็นกรรมการบริหารพรรคอยู่
ยังเป็นกรรมการบริหารพรรคอยู่แต่ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะมีการประชุม
อืม
ยังไงกันบ้างนะตอนนี้
อืม
สถานภาพปัจจุบันผมไม่สามารถที่จะเข้าไปเช็คได้อยู่
คือ พูดย้อนกลับไปนิดนึงคือมีปัญหา ทะเลาะเบาะแว้งกับทางกระทบกระทั่งว่าอย่างนี้ดีกว่าเนาะกับทางด้านหัวหน้าพรรค
ก็ คือจริงก็จริงๆแล้วไม่ใช่การทะเลาะนะครับคือ
ครับ
พวกเราแค่ เรียกร้องให้หัวหน้าทำในเรื่องที่ถูกต้องคือแก้ไขในสิ่งที่เคยทำผิดพลาดแค่นั้นเองแล้วก็เราครับอืมอ่า
ที่ถูกต้อง เรื่องนี้เราจะไม่ลงลึกรายละเอียดเราจะไม่เจาะลึกในเรื่องนี้นะครับเนื่องจากเคยเป็นข่าวในทีวีมาก่อนหน้านี้แล้ว
อ่าโอเค คือ ครับ
นะครับ ข่าวที่ว่าคุณเข็มธนวัฒน์เนี่ยพร้อมด้วยกรรมการบริหารพรรคได้ไปยื่นคำร้องต่อคณะกรรมาธิการปปช.สภาผู้แทนราษฎรนะครับก็เคยเป็นข่าวมาแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็ไปยื่นที่ไหนอีกครับกกต.
กกตแล้วก็ปปช
และปปช. นะครับทีนี้เราก็จะไม่ลงรายละเอียดถึงเรื่องราวเหล่านี้แต่เราจะพูดถึงเรื่องอดีตที่ผ่านมาเรื่องของการทำงานเนี่ยคุณเข็มธนวัฒน์เนี่ย มีตำแหน่งหน้าที่อะไรใน สภาผู้แทนราษฎร
ครับก็หลังจากการเลือกตั้งทางหัวหน้าพรรคคือคุณระวีมาศจมาดลก็ได้รับเลือกเป็นสสบัญชีรายชื่อ
ครับ
นะก็ผมก็ได้รับการแต่งตั้งเป็น
แต่งตั้ง
เลขากรรมาธิการพลังงานซึ่งตอนนั้น คุณระวีมาศจมาดลก็เป็นกรรมาธิการพลังงานนะ
คุณเป็นเลขากรรมาธิการพลังงาน
เป็นเลขากรรมาธิการพลังงาน
แล้วก็เป็นผู้ช่ว
เป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสส
ยสส
ผู้ช่วย
ในตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสสของพรรค
ครับ ครับ ของพรรคพลังธรรมใหม่คือของนายระวีมัจจมาดลน่ะ
พลังธรรมใหม่ ทีนี้ผมในฐานะที่คุณ <coughs> เป็นกรรมาธิการ เกี่ยวกับการพลังงานเนี่ยผมจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานของประเทศไทยสักนิดหนึ่ง
ครับ
อย่างที่ทราบกันแล้วนะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการ พลังงานพอสมควรคือเราเป็นประเทศที่ใช้น้ำมันแพง ตอนนี้เบนซินลิตรเท่าไหร่ทราบไหมครับ
เออ ผมเติมน้ำมันผมไม่เคยดูเลยนะแต่ว่าผมใช้ดีเซล
ประมาณลิตรหนึ่งประมาณ 40กว่าบาทนะครับ
โอ้
ส่วนดีเซลนั้นก็ใกล้ๆ40 38 39 บาทขึ้นขึ้นลงลงแกว่งๆอยู่ประมาณนี้แหละ
ครับ
นะครับ ซึ่ง <coughs> ค่า ใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการพลังงานของประชาชนคนไทยนั้นค่อนข้างสูงเขาว่าอย่างนั้น
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศพม่าประเทศกัมพูชาประเทศลาวหรือประเทศมาเลเซีย ซึ่งเขาใช้น้ำมันถูกกว่าประเทศไทย
ครับ
ทั้งที่เป็นน้ำมันเหมือนกัน เหตุใดจึงมี ราคาที่ถูกแพงกว่ากันเกี่ยวกับเรื่องนี้ในฐานะที่คุณเคยเป็นกรรมาธิการพลังงานในฐานะเลขาธิการของ กรรมการกรรมาธิการพลังงานสภาผู้แทนราษฎรคุณมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง
ครับเดี๋ยวต้องขออนุญาตกล่าวเบื้องต้นก่อน
อืม
ปกติผมเองกับพรรคเราชูนโยบายเรื่องพลังงานแล้วก็ที่เข้าไปเป็นกรรมาธิการและเลขากรรมาธิการพลังงานเพราะว่า
อืม
นโยบายหลักของเราคือการแก้ไขปัญหาพลังงานของชาติ
ครับ
นะ และเราได้เรียกร้องให้ ประชาชนพี่น้องประชาชนได้ใช้ น้ำมันในราคาที่เป็นธรรม
ในราคาที่เป็นธรรม
นะคือพลังงานต่างๆ
อืม
แก๊สน้ำมันเรื่องไฟฟ้าทุกอย่างต้องราคาเป็นธรรมต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศด้วย
อืม
และในสิ่งที่เกิดขึ้นเราก็ผลักดันเต็มที่เรานำเสนอแล้วก็เชิญ ฝ่าย ประชาชนฝ่ายภาคประชาชนมาให้ข้อมูลในการที่ ในรัฐสภานะในคณะ การประชุมกรรมาธิการก็ได้ตอนนั้นได้ผมเองได้
กรรมาธิการ พลังงาน
นำเสนอเรื่องเชิญ ทาง หม่อมหลวงกรและคุณรจนาซึ่งมีข้อมูลเรื่องพลังงานที่
ซึ่งเขาดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้ขับเคลื่อน
เขาขับเคลื่อน โดยตรง
เขาบอกว่า
และเขามีข้อมูลที่ชัดเจนมาก
ได้เชิญมาแล้วเข้ามาไหม
ครับ คุณรจนาติดไปให้ข้อมูลกับทางฝ่ายรัฐมนตรีแต่ว่าคุณ
ครับ
หม่อมหลวงกรได้มาให้ข้อมูลใน
ก่อน เขาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างครับ
มันหลายด้านนะครับคือข้อมูลข้อเท็จจริงของเขามันจะมีเหตุและมีผล
อืม อืม
ที่ฟังขึ้น คือจริงๆถ้าเกิดว่า
เดี๋ยวก่อนจะไปเรื่องของคุณกรณ์เนี่ยผมถามนิดนึง
ครับ
พม่า นะครับมาเลเซียและลาวกัมพูชาเขาใช้น้ำมันถูกกว่าเราเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องจริงไหมหรือว่ามันเป็นเรื่องไม่จริง
เป็นเรื่องจริงครับ
ถูกกว่าเยอะไหมลิตรหนึ่ง
ถูกกว่าเยอะถูกกว่าเยอะ
ลิตรละประมาณกี่บาท
ตอนนี้ถ้าเป็นมาเลเซียผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ20กว่าบาทนะ 20
ลิตรหนึ่ง
ประมาณ20ไม่ ของเขาประมาณ20
ต่อลิตร
18ถึง 20ของเรา
ของเรานี่ก็
40กว่า3 เกือบ40แล้วก็40กว่านะ
40 คือน้ำมัน
เบนซิน
เบนซินแพงกว่า
เบนซินแพงกว่านะแก๊ส
สรุปแล้วก็คือเขาใช้น้ำมัน <coughs> ประชาชนเขาใช้น้ำมันในราคาที่ถูกกว่าประเทศเราเนี่ยลิตรหนึ่งประมาณ 10 กว่าบาทถึง20 กว่าบาท
ประมาณนั้นครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะการบริหารจัดการของ องค์กรเครือข่ายของผู้บริหารประเทศมากกว่าครับเพราะว่า
เขาเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการว่าอย่างนั้นเถอะ
การบริหารจัดการครับเพราะว่าต้องไม่มีมาตรการที่เด็ดขาด
อืม อืม
แล้วก็ไม่ได้ดำเนินการไป ต้องพูดว่าไม่ตรงไปตรงมาเนาะ
ไม่ต้องไปต้องมาอันนี้หมายถึงผู้บริหารประเทศไหน
หนึ่งว่าผู้บริหารประเทศไทย
ประเทศไทย
เพราะว่ามาเลเซียจริงๆมาเลเซียมีบ่อน้ำมันแค่1,000 กว่าบ่อเองครับ
ประเทศไทยมีกี่บ่อ
ประเทศไทยถ้ารวมทั้งที่เขาอ้างว่าเป็นสำรวจอะเนาะ
อืม
ก็ประมาณ 7,000 กว่าบ่อ
เขามีกี่บ่อนะมาเลเซีย
1,000 กว่าบ่อ
เรามีมากกว่าประมาณ
7,000 กว่าบ่อ
7 เท่า
ครับ
7 เท่า
ครับ
อืม แต่ว่ามาเลเซียเนี่ยนะครับมีน้ำมันประมาณ1,000
แต่
กว่าบ่อแต่เขาใช้น้ำมันถูกกว่าเรา
รัฐบาลเขามีการบริหารจัดการดีครับแล้วก็เขามองเห็นถึงผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนด้วย
อืม อืม
ตรงนี้เราต้องเน้นว่าผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน
อันนี้มันเป็นเรื่องจริงไหมที่พูดเนี่ย
เรื่องจริงครับ
เรื่องจริงนะ
ครับ
เอาละก่อนจะไปลงลึกในรายละเอียดผมจะถามก่อน นะครับแล้วหม่อมหลวงกรที่เขาได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องพลังงานมานานเนี่ย นะครับผมเคยดูคลิปของเขานะเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับมีปริมาณน้ำมันดิบ
ครับ
นะครับอยู่ในประเทศหรืออยู่ในผืนแผ่นดินไทยเนี่ยมากนะครับไม่ทราบว่ามากเท่าไหร่แต่รู้แต่ว่าเจาะสำรวจที่ไหนนั้นนะครับส่วนมากมักจะพบน้ำมัน นะครับแม้แต่ในเขตกรุงเทพมหานครนี้ก็ยังมีบ่อน้ำมันถ้าจะขุดได้ถ้าจะขุดขึ้นมาใช้ นะครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีน้ำมันไม่น้อยกว่าประเทศ คูเวตหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นบริษัทที่เป็นประเทศที่ผลิตน้ำมันด้วยซ้ำไป
จริงๆแล้ว ต้องขอเรียนแบบนี้นะครับว่าที่ท่าน
ครับ
หม่อมหลวงกรได้ให้ข้อมูล และก็ได้ออกสื่อหลายๆสื่อนะ
อืม
คุณรจนาด้วยผมต้องบอกตรงๆว่าผมก็ต้องอ้างอิงข้อมูลต่างๆจากหม่อมหลวงกรและคุณรจนา
ครับ
และผมเชื่อมั่นว่าเป็นข้อมูลที่มีความ
เป็น จริง
เป็นจริงสูงมาก
ถามจริงๆเท่าที่รู้ในประเทศไทยปัจจุบันนี้น้ำมัน ก็ไม่ถึงกับขาดแคลนหรอกแต่มันขึ้นเอาขึ้นเอาเนี่ยนะครับเราได้ส่งออกน้ำมันไปขายต่างประเทศไหมเท่าที่รู้
เราส่งออกน้ำมันขายต่างประเทศและเท่าที่ทราบมา มันเป็นแบบนี้ครับ
ครับ
คือน้ำมันดิบหัวน้ำมันดิบเนี่ยเราต้องส่งไป
อืม อืม
อเมริกา
ครับ
นะอเมริกาจะเอาหมดเลยหัวน้ำมันดิบ ที่เป็นเกรด A
อืม
ที่เราใช้ที่ต้องผสมนู่นผสมนี่ที่บอกว่าเรามามีค่ากลั่นค่านู่นค่านี่แพง ความจริงแล้วมันเป็นหางน้ำมันอ่ะก็เหมือนน้ำกะทิน้ำมะพร้าวอ่ะ
หางน้ำมัน อ๋อ
หัวกะทิอ่ะคือเขาเอาไปหมดเลย
เอาไปหมดแล้ว
คือหางกะทิเราได้ใช้หางกะทิอย่างเดียว
อืมหางกะทิอย่างเดียวเลย
นะถ้าเปรียบเหมือนมะพร้าวอ่ะ
อืม
นี่เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าการที่เราให้เขาสัมปทานอ่ะ
อืม
เราไม่สามารถไปตรวจสอบเขาโดยตรงได้เลย
อืม
นะ
แล้วหม่อมหลวงกรเขาบอกไหมว่า ปัญหาน้ำมันนี่เกิดจากอะไรยังไง เขามีข้อมูลยังไงบ้าง
คือหม่อมหลวงกรได้ชี้แจงรายละเอียดมากพอสมควรแต่ว่า ด้วยเวลานานแล้วเนาะที่เชิญมาผมก็จำไม่หมดเนาะต้องขออภัยด้วยแต่ว่า
ครับ เชิญมาตั้งแต่ประมาณปีไหน
ปี63
ปี63ก็ไม่นานเท่าไหร่อ่ะ
ปี 63 ปี 63 คือถ้า
ครับเอาเล่าไป
แต่ผมมั่นใจว่าข้อมูลมันจะมีความเป็นจริงสูงแล้วก็มีความเชื่อถือได้นะเพราะว่าคือตอนนั้นที่ได้เชิญมาพวกผมยื่นกรรมาธิการว่าเรา
ครับอืม
ขายในประเทศอ่ะคืออยากให้ ลดเหลือไม่เกิน25 บาทนะ
อืม
ในประเทศเพราะว่าเราส่ง ลาวส่งเขมร
อืม
ส่งพม่าเขายังขายถูกกว่าท้องตลาดเราอีก
อืม ทั้งที่ซื้อไปจากเรา
ทั้งที่ ซื้อไปจากเรา คือที่เขาซื้อไปนี่คือหมายถึงว่าน้ำมันที่ สำเร็จ
อืม
พร้อมใช้เนาะ
กันแล้ว
คือกลั่นเรียบร้อยแล้วคือน้ำมันสำเร็จรูปที่พร้อมใช้ก็เหมือนของเราเอามาใช้แล้วมาขาย
อืม อืม
ให้คนไทยบริโภคภายในประเทศที่ราคาสูงกว่าราคาส่งออกซะอีก
มันที่ราคามันสูงมันเป็นเพราะอะไร สรุปแล้วปัญหานี้
คือผม
มันมีปัจจัยอะไร
ถ้าในมุมมองของผมนะผมมองว่าปัจจัยก็คือหนึ่งเรื่องกลุ่มทุน
อืมกลุ่มทุนคือยังไง
กลุ่มทุนก็เสียผลประโยชน์
กลุ่มทุนยังไง
เขาไม่ยอมเอ้าอย่าง บริษัทน้ำมันเขาไม่ยอมขาดทุนอ่ะเขาไม่ยอมลดลาวาศอก
อืม
สองโรงกลั่น
อืม
เพราะหน้าโรงกลั่นเรารู้อยู่แล้วน้ำมันลิตรหนึ่ง ค่าใช้จ่าย รวมทั้งกลั่นแล้วนะ
อืม
สำเร็จเลย ไม่ถึง2 บาท
ต้นทุน
ต้นทุนไม่ถึง2 บาท
แต่ตอนนี้มาขายให้ประชาชนลิตรหนึ่งเกือบ40 บาทหรือ10กว่าบาท
อันนี้คือเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะ
อืม น่าสนใจ
อย่างน้อยๆก็ฝากถึงผู้บริหารประเทศครับณวันนี้ถึงเวลาหรือยังที่ประชาชนเดือดร้อนมายาวนานประชาชนลำบากยากเข็ญเพราะว่า
อืม
เรื่องพลังงานนี้เป็นพื้นฐานหลักในการที่จะพัฒนาประเทศเลยนะ
<coughs> ผมถามก่อน คนที่มาขุดเจาะน้ำมันเนี่ยเป็นบริษัทต่างประเทศเรารู้อยู่แล้วนะ
รู้อยู่
มาจากหลายประเทศนะครับส่วนมากจะมาจากทางยุโรปอเมริกา
ครับ
นะครับ ทีนี้ก่อนที่เขาจะมาขุดเจาะสำรวจลงไปได้เนี่ยเขามีการสัมปทานก่อน
สัมปทาน
แล้วทีนี้มันในการสัมปทานนั้นเขามีข้อตกลงกับทางรัฐบาล
รัฐบาล
ว่าเมื่อขุดเจาะได้แล้วเนี่ยนะครับน้ำมันที่ดูดออกมาเนี่ย เขาจะแบ่งให้รัฐบาลเนี่ย ยังไงสำหรับประเทศไทย เท่าที่รู้
คือ เท่าที่รู้
อืม
จริงๆการสัมปทานคือมันไม่ใช่มีการสัมปทาน
อืม
ด้านเดียวนะ
ครับ
คือมันมี2-3ระบบอยู่ในการที่เราจะได้รับผลประโยชน์สูงกว่าสัมปทานการสัมปทานนี้
ครับ
ประเทศได้ประมาณ 20-25% ไม่เกิน 30% ของน้ำมันที่ขุดเจาะได้
ของน้ำมันที่ขุดเจาะ
นอกเหนือจากนั้นเป็นผลประโยชน์ของผู้สัมปทานหมดเลย
ผู้สัมปทานหรือบริษัทต่างประเทศหมดเลย
ครับแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือผู้สัมปทานนะ ผู้สัมปทานนี้เขา จะแจ้งเราได้ยัง แบบไหนก็ได้นะเขาบอกว่า เขาขุดได้แค่วันละ100
เช่น
บาร์เรลแต่ถ้าเกิดเขาขุดได้วันละหมื่นวันละแสนก็อีกเรื่องหนึ่งนะเราไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบโดยตรงได้นะ
เพราะเราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะไปตรวจวัดเขา
มีแต่ไม่สามารถจะเข้าได้เพราะเขาไม่อนุญาตให้เข้าก็คือเข้าไม่ได้
มี ไม่สามารถเข้าไปดูการดำเนินการของเขาได้
โดยตรงได้ แต่ถ้าเกิดว่าจะเข้าไปตรวจจริงๆเขาก็จะเตรียมเหมือนการไปตรวจจัดฉาก
จัดฉาก เอากันตรงๆนี้นะจัดฉาก
นะจัดฉากต้องบอกตรงๆว่าต้องจัดฉากว่าวันนี้ผลิตได้เท่านี้นะ
อย่างนั้นเราก็เสียเปรียบเลย
เป็นอย่างนี้มานานแล้วครับและทุกยุคทุกสมัยทุกรัฐบาลไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลย
เป็นอย่างนี้มานะ ทำไมถึงไม่มีการเอาอย่างนี้ก่อนจะพูดถึงเรื่องลึกลงไป ถามก่อนประเทศอื่นอย่างเช่นประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยเอาใกล้ๆนี่แหละหรือประเทศที่เขาผลิตน้ำมันแล้วก็มีบริษัทต่างประเทศมาขุดเจาะสำรวจเนี่ย ค่าสัมปทานของเขาเนี่ยนะครับ ส่วนแบ่งในการสัมปทานส่วนแบ่งในการที่ดูดเอาปิโตรเลียมขึ้นมาเนี่ยนะครับเขาแบ่งกันยังไงเท่าที่ทราบ
คือ
มีประเทศไหนที่แบ่งเหมือนประเทศไทยไหม
หนึ่งมัน
25% มีไหม
มีระบบแบบ
อืม
หนึ่งจ้างผลิต
อืม
สองเขาแบ่งผลประโยชน์
อืม
นะสามสัมปทานแต่สัมปทานของประเทศอื่นส่วนใหญ่ไม่เหมือนประเทศไทย
อืม ประเทศอื่นเป็นยังไง
เพราะว่าเขา ทางผู้ให้สัมปทานได้รับผลประโยชน์เขาแบ่งครึ่งก็มี
50ก็50 50
50 50 50ก็มีแต่บางประเทศก็ได้ไม่ถึง50ก็มีแต่ได้มากกว่าประเทศไทยเกือบทุกประเทศอ่ะ
อ่า เกือบทุกประเทศ สรุปแล้วประเทศไทยเนี่ย ในลักษณะของการให้สัมปทานบริษัทต่างประเทศที่มาขุดเจาะสำรวจน้ำมันเนี่ยเราให้สัมปทานในลักษณะที่เราเป็นยังไง
คือ
เสียเปรียบหรือได้เปรียบ
เสียเปรียบ
เสียเปรียบมากไหม
แล้วก็มันมองแล้วเหมือนการผูกขาดมากกว่า
อืม
นะผูกขาดแล้วก็ไม่มีการแข่งขันอย่างแท้จริง
อืม
นะแล้วก็ทำให้เกิดเนี่ย เขาจะขึ้นราคาน้ำมันเพราะระบบกลไกการตลาดโดนครอบงำควบคุมโดย บริษัทใหญ่ต้องพูดผมไม่เอ่ยถึง
บริษัทใหญ่ เอาจอยไปเอ่ยถึงเขาเดี๋ยวเขาฟ้องเอา
นะโอเคนะ ผมไม่เอ่ยถึงแต่ว่าเป็นบริษัทใหญ่แล้วก็เป็นนายทุนใหญ่
อืม
นะ กลไกการตลาดเห็นไหมเขาจะขึ้นจะลงก็ขึ้นอยู่กับเขาหมด
ผมสรุปอย่างนี้จะได้ไหม หนึ่งเราเสียเปรียบในเรื่องของสัมปทานกับบริษัทต่างประเทศแล้ว
ใช่
สองนอกจากเสียเปรียบจากระบบสัมปทานจากต่างประเทศเนี่ยเขาขุดเจาะขึ้นมาเนี่ยน้ำมันเป็นของเขาเขาแบ่งให้เรา 25% นะครับแต่เขาเอาน้ำมันไปหมด นะครับแล้วแบ่งรายได้น้ำมันซึ่งก็ในลักษณะที่คุณบอกว่าไม่สามารถจะตรวจสอบได้ว่าเขานะครับผลิตน้ำมันได้วันละเท่าไหร่แน่นะครับอันนี้เราไม่สามารถจะตรวจสอบได้อย่างชัดเจน
ครับ
นะครับนี่เสียเปรียบอย่างที่หนึ่งแล้วอย่างที่สองเนี่ยยังเสียเปรียบในเรื่องของการที่บริษัทใหญ่ที่คุณพูดถึงเนี่ยนะครับเมื่อได้น้ำมันมาแล้วซื้อน้ำมันเข้ามาแล้วเนี่ยเรายังเสียเปรียบยังไงอีก
ก็ เขาสามารถที่จะกำหนดได้อะ
กำหนดราคา
กำหนดราคาเองได้แล้วก็จะขึ้นลงนี่เขาไม่ต้องปรึกษาใครนะ
เขามีอำนาจเต็ม
เขามีอำนาจเต็ม
ต้องถามรัฐบาลไหม
ต้องถามคือเขา ไม่รู้ว่าจะต้องถามไหมแต่ว่าเท่าที่รู้รัฐบาลไม่เห็น
ไม่เห็น
ที่จะไป ลงไปแตะว่าอ้ามขึ้นนะต้นทุนคุณก็ยังเท่าเดิม
เอาละ ผมสรุปอย่างนี้จะถูกไหมคุณ
อ่า อืม
ก็ลองให้ความเห็นดูหนึ่งเราเสียเปรียบเรื่องสัมปทานแล้วสัมปทานประเทศอื่นเขามีส่วนแบ่งที่สูงกว่าเรานะครับคือสัมปทานระหว่างรัฐบาลกับบริษัทขุดเจาะน้ำมันและอย่างที่สองคือเราเสียเปรียบในเรื่องของ บริษัท ผู้เกี่ยวกับเรื่องพลังงานซึ่งควบคุมระบบพลังงานเนี่ยนะครับได้น้ำมันมาแล้วเนี่ยนะครับเขายังสามารถมากำหนดราคาเองได้อีกเราจึงเสียเปรียบสองเด้งประชาชนผู้บริโภคนี่เสียเปรียบสองเด้งผมพูดอย่างนี้ถูกไหม
ประชาชนถือว่าเสียเปรียบสองเด้งนะแต่ว่า
ถูกไหมที่ผมพูดถูกไหม
ถูกต้อง
เอาละเมื่อมันเป็นอย่างนี้เนี่ยคุณเข้าไปเป็นกรรมาธิการพลังงานมาแล้วเนี่ยนะครับรู้ข้อมูลต่างๆดี พอสมควร มองเห็นว่ามันจะมีทางแก้ไขอะไรยังไงได้ไหมเกี่ยวกับเรื่องสัมปทานก็ดีเกี่ยวกับเรื่องบริษัทใหญ่ผูกขาดนะครับราคาน้ำมันต่างๆซึ่งทำให้ประชาชนผู้บริโภคนี่เสียเปรียบ นะครับดูง่ายๆว่าต่างประเทศบางประเทศอย่างเช่นพม่าเขาซื้อน้ำมันไปจากไทยแต่ประชาชนในประเทศเขาก็ซื้อน้ำมัน นะครับที่ใช้ในประเทศเนี่ยในราคาที่ถูกกว่าเราทั้งที่บริษัทเรา ประเทศไทยเราเป็นผู้ส่งออกน้ำมันไปขายให้เขา มีหนทางที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ไหม
ปัญหาเหล่านี้ถ้าจะแก้ได้ก็เหมือนที่ผมเคยพูดนะ ต้องได้ผู้นำประเทศที่มีความจริงใจ
อืม
รักบ้านเมืองรักพี่น้องประชาชนแล้วก็เห็นใจถึงความทุกข์ยากลำบากและก็เรื่อง
อืม อืม
มัน เป็นปัญหาหลักในการที่เกิดปัญหาทุกปัญหาเลยตั้งแต่เรื่องระบบเศรษฐกิจระบบการเกษตรทุกอย่าง
อืม
มัน มาจาก
พูดอย่างง่ายๆว่ามันอยู่ที่การบริหารการจัดการของรัฐบาล
ต้นทุน พลังงาน ต้อง
ถ้าจะทำให้ถูกกว่านี้มันก็สามารถทำได้
ทำได้หมดเพราะรัฐบาลมีอำนาจเต็ม
อืม ในเรื่องการให้สัมปทานก็ดีแก้ไขปัญหาในเรื่องสัมปทานก็ดีสัญญาต่างๆที่มันไม่เป็นธรรมก็ดี
อ่า กระทรวงพาณิชย์
อืม
ก็สามารถที่จะไปควบคุมเรื่องการกำหนดราคาได้
อืม
ถูกไหม
อืม
คือนายกก็สามารถสั่งการว่า โอเคประเทศไทยเราต้องการที่จะมีระบบแบบนี้นะเพื่อให้เป็นธรรมกับพี่น้องประชาชน
อืม อืม
ท่านนายกก็สามารถที่จะ มีอำนาจเต็มในการสั่งงานได้
แต่เท่าที่ผ่านมา
กระทรวงต่างๆ
เขามีอำนาจรัฐบาลมีอำนาจคุณมองเห็นไหมว่ารัฐบาลเขาเห็นใจประชาชนไหมเขามี บริบทในการแก้ไขปัญหาที่ว่านี้อย่างไรบ้างไหมมีไหมที่ผ่านมา
คือผม
คุณที่คุณเห็นรัฐบาลที่ผ่านมาทุกๆรัฐบาลล่ะไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนี้ล่ะ
ถ้าทุกรัฐบาลผมยังมองว่าเขายังไม่ได้มองและไม่เข้าถึงและก็ ไม่เปิดโอกาสที่จะให้ประชาชนได้รับความเป็นธรรม
มีการแก้ไขหรือยังมีการแก้ไขหรือยังเท่าที่เห็น
ถ้าการแก้ไขก็เหมือนกับการทำผักชีโรยหน้าเนาะ อันนี้ต้องพูดตรงๆ
เอาตรงๆนะเหมือนผักชีลอยหน้าไม่คิดจะแก้ไขปัญหานี้ให้กับประชาชนอย่างแท้จริง
เออ เออ คือไม่มีความจริงใจจริงจังที่จะแก้ไขอย่างแท้จริง
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะปีนี้นะครับก็เป็นปลายปี 2565 แล้วปีหน้าก็66 อาจจะมีการเลือกตั้งนะครับในปีหน้าและ ก็คงจะต้องมีการฟอร์มรัฐบาลใหม่คุณอยากจะฝากอะไรถึงรัฐบาลหรือนักการเมืองที่จะเข้ามาบริหารประเทศในปี 2566 นี้อย่างไรเชิญเลยครับ
ครับก็
เกี่ยวกับเรื่องพลังงาน
เอา ถ้าเรื่องพลังงานก็ผมก็ต้องขอฝากว่าเราช่วยกัน มีความจริงใจที่จะเข้ามาพัฒนาประเทศบริหาร
กล้าๆหน่อย กล้าๆหน่อย
แล้วก็ต้องมีความกล้าที่จะ แก้ไขปัญหาอย่างจริงจังจริงใจนะครับเพราะว่า
ถ้าจะแก้จริงๆมันแก้ได้ใช่ไหม
แก้ได้ผมมั่นใจนะเพราะว่าถ้าหนึ่งนายกมีอำนาจเต็มรัฐมนตรีมีอำนาจเต็ม
อืม อืม
ก็สามารถที่จะสั่งการได้หมดครับแต่ว่าขึ้นอยู่ว่าเราพร้อมที่จะเป็นคนที่จะมาแก้หรือไม่แค่นั้นเองครับแล้วก็ฝากว่า
จะแก้หรือไม่ เอาละ
เรื่องพลังงานเป็นปัจจัยหลักในการดำรงชีพนะครับและก็เป็น
อืม
พื้นฐานของ ทุก ปัญหาเลยนะตั้งแต่เรื่องการเกษตรเรื่อง
ครับครับ ต้นทุนการผลิต
ราคาพลังงานคือต้นทุนการผลิตทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับพลังงานหมด
เกิดจากน้ำมันนี่เลย
เกิดจากพลังงานเป็นต้นเป็นปัจจัยหลักนะเพราะฉะนั้นถ้าสามารถที่จะลดต้นถือว่าลดต้นทุนการผลิตได้ในส่วนหนึ่งแล้ว
อืม อืม อืม
แต่ต้องไปอิงกับกระทรวงพาณิชย์ต้องควบคุมเรื่องราคาสินค้า
อืม อืม
ต้องคอยดูแลเรื่องสินค้าอุปโภคบริโภคด้วย
มันต้องดูทั้งระบบ
อย่าปล่อยให้มันขึ้นต้อง แมทกันระหว่างทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องอ่ะนะ
ครับ
เพราะมันเชื่อมโยงกันหมดเพราะต้องควบคุมราคาสินค้าอุปโภคบริโภคไม่ใช่อยู่ๆจะขึ้นเห็นไหมพอปาล์มสมมตินะน้ำมันปาล์มน้ำมันก็คือถือว่าเป็นพลังงานนะ
ครับ ครับ
น้ำมันปาล์มมันขึ้น ราคา มันก็แขวนไว้เลย
อืม
อ่า น้ำซื้อปาล์มกิโลละ3 บาท
อืม
น้ำมันพืชน้ำมันปาล์ม ขวดละ60 กว่าบาท
ลิตรหนึ่ง
ลิตรหนึ่งเอาประมาณไม่ถึงลิตรอ่ะนะ
ไม่ถึงลิตรด้วยอืม
ก็ แต่ พอซื้อกิโลละ6 บาทน้ำมันก็60 กว่าบาทเหมือนกันแล้วถามว่าแล้วต้นทุนการผลิตมันอยู่ที่ตรงไหน
ครับ อืม
แล้วทำไมราคามันแล้ว ถ้าเกิดว่ามันขึ้นแล้วมันไม่ลงนะ
ครับ
คือราคาสินค้าทั้งหมดอ่ะ
อืม
หมูขึ้นสินค้าก็ขึ้นทุกอย่างอะไรใครจะขึ้นอะไรแล้วไม่ได้ตรวจสอบเรื่องต้นทุนการผลิตไม่ได้ควบคุมตรงนั้นแล้วมันจะทำให้เกิดปัญหากับพี่น้องประชาชนซึ่งตอนนี้ก็สิ่งที่สำคัญก็ที่สุดก็คือมากระทบเรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ
โอเคครับ
นะเพราะฉะนั้นคือขอฝากว่าถ้าใครได้เป็นรัฐบาล
ครับ
นะครับต้อง มีความจริงใจกล้าหาญที่จะแก้ไขปัญหาเพื่อชาติบ้านเมืองและเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงไม่ใช่ไปทำเพื่อนายทุน
แก้ไขปัญหา เอาเรื่องพลังงานนี้ก่อนเลย
นะ เอาเรื่องพลังงานนี้ก่อนเลย
ถ้าพลังงานราคาลดลงอย่างลิตรละ20 กว่าบาทอย่างที่คุณว่าต้นทุนการผลิตต่างๆนะครับมันก็จะลดลงตามไปด้วย
ครับ
และก็จะส่งผลดีต่อพี่น้องประชาชน
ใช่
นั่นเองนะครับ
ครับผม
ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณเขมธนวัฒน์
ครับ
นะครับ
ขอบคุณมากเช่นกันครับ ท่านทนายมานะ
สมาชิกนะครับของพรรคพลังธรรมใหม่
ครับ
และเคยดำรงตำแหน่งเป็นกรรมาธิการนะครับเป็นเลขากรรมาธิการ พลังงานของสภาผู้แทนราษฎรมาแล้ว
ครับ
นะครับและก็สำหรับ วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ครับก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ